ค่ะวันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการผลิตผำอินทรีย์นะคะโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะแล้วก็เพื่อที่จะให้ผลิตในส่วนของคุณภาพผำนะคะแล้วก็ปริมาณของผำให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นนะคะเรามา เรียนรู้นะคะว่าภาชนะนะคะที่เราใช้หรือว่าภาชนะที่เรามีอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะที่สามารถกักเก็บน้ำได้นะคะอันนี้ก็ตัวอย่างก็คือจะเป็นเหมือนกับว่า เป็นกระบะผสมปูนนะคะแล้วก็ก็คือภาชนะจะต้องมีความลึกนะคะอย่างน้อยนะคะยี่สิบเซนนะคะแล้วก็ใส่น้ำนะคะน้ำจะต้องสะอาดนะคะเพราะว่าผำเขาชอบคุณภาพน้ำน้ำดีนะคะนะคะก็จะต่างกว่าในส่วนของพืชน้ำทั่วๆไปนะคะผำเขาจะต้องการคุณภาพน้ำนะคะที่ดีนะคะ ระดับน้ำเราสูบเข้าหรือว่าเราใส่นะคะในกระมังนะคะยี่สิบนะคะยี่สิบเซนนะคะจากนั้นเราก็ใส่ตัวปัจจัยการผลิตที่ทำให้ตัวผำเขามี อาหารนะคะโดยเราใช้ในส่วนของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะแล้วก็น้ำหมักปลานะคะในสัดส่วนก็คือ ยี่สิบห้านะคะถึงสามสิบนะคะขึ้นอยู่กับกระบวนการของแต่ละท่านในกระบวนการการหมักนะคะแล้วก็จากนั้นนะคะเราก็ปล่อยนะคะตัวผำนะคะผำอินทรีย์ที่เรามีการเลี้ยงหรือว่าหาจากแหล่งที่เชื่อถือได้หรือว่าจากกระบวนการการเลี้ยงการผลิตแบบอินทรีย์นะคะเราก็มาปล่อยในกระมังนะคะปริมาณที่ปล่อยนะคะคือห้าสิบกรัมนะคะจากนั้นนะคะเราก็โดยใช้นะคะ พลังงานแสงอาทิตย์นะคะหรือว่าใช้ในส่วนของตัว ออกซิเจนนะคะออกซิเจนหรือว่าที่เราสามารถหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะคะเราก็มาเพิ่มออกซิเจนนะคะโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์โดยใช้โซลาร์เซลล์นะคะห้าสิบวัตต์นะคะแล้วก็เพิ่มออกซิเจนในส่วนของตัวผำนะคะ คุณภาพของผำนะคะเขาก็ดีขึ้นนะคะ กระบวนการของผำนะคะหรือวงจรของผำนะคะก็คืออยู่ในช่วงสามารถเก็บผลผลิตได้นะคะคือเจ็ดวันสิบวันหรือสิบสี่วันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแสงอาทิตย์ด้วยนะคะแล้วก็ปัจจัยอาหารนะคะแล้วก็อุณหภูมินะคะในการผลิตผำแบบอินทรีย์นะคะเพื่อที่จะได้คุณภาพแล้วก็ปริมาณที่เหมาะสมนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ